สวัสดีครับ วันนี้ ผม มาเทปูนที่ คลอง 11นะครับ วันนี้ก็เทห้องน้ำเทเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เทตัว L อยู่นะครับ ตอนนี้เราเทกัน3คนนะครับ แล้วก็มี ช่างแตนช่างตา ช่างตัด แล้วก็ มี หัวหน้าช่างเวทคนหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็เทไปแล้วครับโกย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 นะครับ งาน เทพวกนี้อีกวันหนึ่งนะครับพวกนี้ก็ตัวกลางนะครับ อันใหญ่นะครับพวกนี้ก็ น่าจะเยอะหน่อยครับ วันนี้ตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็กำลังประมาณ 11 โมงนะครับ ก็เท ครึ่งวันเสร็จ ถ้าเทเสร็จนี่ก็ต้นบ่าย เดี๋ยวจะแบ่งคนที่แต่งหน้าปูนอีกคนนึง แล้วก็ที่เหลือก็เดี๋ยวจะเข้าแบบ บ้าน ตัวใหญ่นะครับ เพื่อที่จะเทพวกนี้ต่อนะครับ โอเคห้องน้ำเสร็จเรียบร้อย บ้านตัว L บ้านตัว L ก็เทเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ เที่ยงพอดี นะครับ เดี๋ยวต้นบ่าย ก็จะเข้าแบบบ้าน ตัวใหญ่นี่ต่อนะครับ แล้วก็ให้ ช่างตาไปปั่นหน้าปูน เดี๋ยวผมกับช่างตัดเข้าแบบนะครับ